วัดศรีประดู่นะคะแล้วก็มีการต้อนรับจาก ประชาชนนะคะที่มาร่วมต้อนรับท่านในวันนี้ค่ะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะคะเนื่องจากมีประชาชนนะคะที่มาให้การต้อนรับกับท่านนายกรัฐมนตรีเป็นจำนวนมากนะคะที่บริเวณถนนริมมูลค่ะ บริเวณจุดนี้นะคะถือว่ามีความสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะที่ทางพ่อค้าแม่ค้านะคะชาวจังหวัดอุบลราชธานีรวมถึงประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะท่านนายกนะคะได้ชมการแสดงค่ะที่เตรียมมานะคะ
จะได้มาร่วมซื้อของนะคะโดยวันนี้ท่านก็ให้เกียรตินะคะมาบริเวณจุดนี้เพื่อมาเยี่ยมชมพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนนะคะ
คุณแม่นางรำนะคะได้ตั้งใจค่ะเตรียมมาต้อนรับท่านนายกนะคะ
โดยถนนริมมูลนี้นะคะ เป็นการดูแลของทางเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งถนนคนเดินแห่งนี้นะคะจะเป็นการเปิดนะคะตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาจนถึงเวลา 22 นาฬิกาวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นะคะเป็นการเปิดถนนให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้มาจับจำหน่าย ซื้อ ของเรานะคะก็ได้มีการเดินไปเยี่ยมชมร้านค้าต่างๆนะคะซึ่ง มีความอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะก็ได้เดินนะคะไปพบปะกับพ่อค้าแม่ค้าที่บริเวณจุด การขายของนะคะที่ บริเวณถนนคนเดินริมมูลค่ะ ซึ่งบรรยากาศที่บริเวณถนนคนเดินริมมูลแห่งนี้นะคะเป็นบรรยากาศที่พ่อค้าแม่ค้าชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะจะมีการลงมาในพื้นที่บริเวณนี้นะคะเพื่อจำหน่ายสินค้าและบริการต่างๆนะคะซึ่งก็จะมีสินค้าหลากหลายประเภทนะคะมีทั้งเสื้อผ้าอาหารนะคะแล้วก็เครื่องดื่ม ซึ่ง ถือว่าบริเวณถนนแห่งนี้นะคะมีความสำคัญนะคะในการที่จะ ให้พ่อค้าแม่ค้ารวมถึงประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะมาร่วมที่จะอยู่บริเวณจุดนี้นะคะเพื่อ ขายสินค้าวันนี้ค่ะท่าน นายกรัฐมนตรีของเราก็ให้เกียรตินะคะในการมา เดี๋ยวดูค่ะ เขตบริเวณพื้นที่นี้นะคะเป็นการดูแลของท่านนายกเทศมนตรีนะคะท่าน พิทยาชัยสงครามนะคะนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนะคะซึ่งตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะก็กำลังจะเดินไปที่บริเวณจุดเวทีกลางนะคะเพื่อรับชมการแสดงนะคะจากนักเรียนโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวนะคะและการแสดงจาก คุณแม่นะคะวัดศรีประดู่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่ท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะได้เยี่ยมชมจุดนะคะซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ที่ร้าน ไทก้าไทยากินะคะเป็นขนมญี่ปุ่นนะคะซึ่ง ตอนนี้ท่านก็ได้ พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้านะคะซึ่งตอนนี้เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ถือว่าบริเวณถนนคนเดินริมมูลนะคะมีของที่หลากหลายนะคะทั้งเรื่องของอาหารเครื่องดื่มนะคะแล้วก็เสื้อผ้ารวมถึงของสิ่งของที่จำเป็นนะคะหากประชาชนท่านใดในภายในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะอยากจะมาร่วมจับจ่ายซื้อของที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งแล้วก็ศูนย์รวมนะคะของสิ่งของ ที่ครบครันนะคะในหลายๆด้านเลยทีเดียวค่ะ ถนนคนเดินบริเวณนี้นะคะถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะโดยที่ก่อนหน้าที่จะมีการย้ายมาที่จุดใหม่นี้นะคะจะเป็นการอยู่ที่บริเวณกลางเมืองบริเวณทุ่งศรีเมืองนะคะก่อนที่จะย้ายมาเพื่อทดลองนะคะที่บริเวณริมมูลนะคะ ซึ่งการตอบรับนะคะของที่นี่ก็ถือว่าเป็นไปได้ดีเลยทีเดียวค่ะเนื่องจากว่า ผู้คนนะคะก็ให้ความคิดเห็นค่ะว่า บรรยากาศที่ค่อนข้างร่มรื่นนะคะแล้วก็ปลอดโปร่งเหมาะสำหรับการจับจ่ายซื้อของแล้วก็การค้าขายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีของเราค่ะก็ได้มีการหยุดอยู่ที่ จุดร้านไข่เจียวบุฟเฟ่นะคะ
ได้เคลียร์โล่งๆสักช็อตหนึ่งยังใช่ไหม พี่แจ็คก่อน ที่เกี่ยว กรมประชา
ค่ะก็ขออนุญาตทักทายนะคะสำหรับผู้ที่รับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะของท่านนายกรัฐมนตรีที่มีการลงพื้นที่นะคะที่บริเวณถนนคนเดินริมมูลค่ะ
ภาพเปิดให้ด้านหลังด้วยนะครับ พี่ไปร้านแตงโมครับไปร้านแตงโมครับไปร้านแตงโมครับแตงโมนะ ไปรอร้านแตงโมพี่แตงโม พี่ไปรอร้านแตงโม เดี๋ยวไปรอร้านแตงโมครับ ครับเปิดกว้างครับ ดูข้างหลังด้วยครับขออนุญาตผมรู้ว่าไลฟ์สดแต่ขอดูข้างหลังด้วยครับ
ไม่เข้าข้างหน้าก็ไม่ได้
ค่ะตอนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีของเราก็มีการต้อนรับจากทั้งประชาชนนะคะแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าบริเวณโดยรอบนะคะบริเวณถนนคนเดินริมมูลตอนนี้ค่ะ ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะท่านก็ หยุดอยู่ที่จุดบริเวณของร้านแตงโมปั่นนะคะซึ่ง โทษนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะท่านมาหยุดที่จุดของร้านแตงโมปั่นนะซึ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะการได้ดื่มน้ำแตงโมปั่นถือว่า
ตามเลยครับ
สดชื่นมากๆเลยค่ะ
ลำบากเลยนะ เป็นถ้าปล่อยสื่อก็จะแน่นนะ
ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ซึ่ง มีผู้คนนะคะที่ให้การต้อน บริเวณที่ถนนคนเดินริมมูลตอนนี้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ขยับเลยครับขยับเลยครับ ระวังชนหลังกันนะ ก้าวพร้อมกันเลยครับก้าวเลยครับ โทษทีเอาถ่ายต่อ ขยับเลยครับขยับเลยครับ
บริเวณนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมของอาหารนะคะ ที่ชาวจังหวัดอุบลราชธานีรวมถึง นักเรียนนักศึกษานะคะ ที่จะมาร่วมกันซื้อของแล้วก็รับประทานเพราะว่าบริเวณนี้นะคะ มีจุดสำหรับการให้การต้อนรับเรื่องของที่นั่งนะคะสำหรับผู้ที่มารับประทานอาหารนะคะ บริเวณริมมูลก็จะได้
อย่ายืนข้างกัน
รับชมของเรื่องบรรยากาศนะคะที่สวยงามของบริเวณริมมูลนะคะ ถือว่าในบริเวณนี้นะคะ เป็นจุดที่
เขาพูดเดี๋ยวมันจะใส่เข้าใส่กัน ไม่หมายถึงเขาพูดเขา อยากให้ถือไว้เป็นพิธีวันนี้ไม่ได้ใช้แล้วถือไว้เป็นพิธีพูดเราจะได้ดูแบบนึกออกปะแอคอาร์สมาร์ท มันไม่ได้ใช้แล้ว
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ อากาศก็
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้นเคย
ตอนนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีของเราก็ได้เดินมาถึงบริเวณจุดของเวทีกลางแล้วนะคะ ซึ่งจะมีการไป
รับชมการแสดงนะคะของทางน้องๆนักเรียนนะคะ เทศบาล2หนองบัวค่ะ ซึ่งจะเป็นน้องๆนักดนตรีนะคะ แล้วก็นางรำ ซึ่งการแสดงนะคะของทางโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวนะคะมา2ชุดด้วยกันค่ะ ก็คือวง NB Band จากโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวนะคะ และน้องๆนะคะ กับเพลง ตอนนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มาอยู่ ที่บริเวณจุดนะคะเพื่อพบปะพูดคุยนะคะ ตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะก็จะ ได้ขึ้น รถนะคะเพื่อไป ยังจุดต่อไปนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะท่านก็ได้ขึ้นบริเวณรถแล้วนะคะ หลังจากที่มีการพบปะพูดคุยนะคะ กับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนนะคะ ที่บริเวณถนนคนเดินริมมูลบริเวณ ถนนคนเดินริมมูลณเวลานี้ค่ะ ตอนนี้นะคะท่านก็ กำลังนะคะที่จะเดินทางกลับนะคะ ตอนนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะ ก็ได้เดินทาง กลับนะคะเพื่อไปพักผ่อนค่ะหลังจาก มีการพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศภาพที่อบอุ่นนะคะหลังจากที่ท่านนะคะได้มาเยี่ยมชมพ่อค้าแม่ค้านะคะบริเวณถนนคนเดินริมมูล